Thank you ค่ะ เออโอเค เขาเรียกว่า บางบือ บางบือนะคะกลิ่นกลิ่นค่อนข้างฉุนโอเคนะคะ ก่อนเราจะไป เอเปกนะคะ เมื่อกี้นี้เราก็เพิ่งไปเอ่อเพิ่งไปโฮสเทลที่เราจองไว้นะคะ คืออยากจะรู้ด้วยว่าอยู่ไหนแล้วเราก็เอากระเป๋าเป้นะคะฝากไว้ที่นั่นก่อน เพราะตอนนี้เพิ่งจะตอนเที่ยงนะคะ เราก็เลยตั้งใจว่าจะไปเอ่อโบสถ์สีชมพูแล้วก็ APEC Park ก่อนนะคะ Thank you ค่ะ เออโอเค และนี่นะคะเราก็ต้องมาเติมพลังกันก่อน เพราะเมื่อกี้กินแค่กาแฟมะพร้าวไปนะคะ ยังไม่ได้กินอะไรแบบที่มันเป็นแบบจริงจังเลย อันนี้นะเขาเรียกว่า บางบือ บางบือนะคะกลิ่นกลิ่นค่อนข้างฉุน ไม่รู้สิคือรู้สึกว่าแบบเอออยากลองชิมแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเป็นน้ำปลา เป็นน้ำปลาแบบใส่กระเทียมของพริกเหมือนบ้านเราเลย นี่นะคะ อันนี้คือหน้าตาของบางบือ มีเป็นน้ำจิ้มมาให้ด้วย คือจะบอกว่ากลิ่นมันค่อนข้างจะฉุนกลิ่นฉุนมาก จืด อืม แต่เห็นเขาพูดกันอยู่ว่าอาหารเวียดนามค่อนข้างจืด เขาก็จะมีแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ กระเทียมเจียว มาให้ด้วย อืม อืม ถึงว่าทำไมเขาต้องมีแบบว่าเป็นน้ำปลามาให้ เพราะว่ามันจะได้ตัดรส เหมือนเขาจะโรยด้วยนี่ด้วย เหมือนเป็นอะไรนะ ปลาแห้ง ปลาแห้งนะเนี่ยเลยตรงกลางเลย โอเค ก็อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปจ่ายเงินก่อน อ๋อโอเค thank you เราสับสนเงินเวียดนามนิดนึง ตอนนี้พอเข้าใจแล้ว โอเค สามหมื่นดอง แต่ไอ้แบงค์สีฟ้าเนี่ยมันคือมันคือสองหมื่นดองไง เราก็ตอนแรกเราจะให้เขาสามใบ ขาดทุนแย่ให้สามใบ นี่นะทุกคนสะพานมังกรอยู่ทางด้านโน้น โห ของจริงอลังการนะ ใหญ่ด้วย โอเค เดี๋ยวต้องรอข้ามถนนก่อนนะคะ โห แบบว้าวมาก โอ้ โห สวยอ่ะ นี่นะคะ คือเห็นแบบ แม่น้ำนะคะ แล้วก็เห็นสะพานมังกร จากทางด้านนี้ชัดมากนะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปเอเปกก่อนนะคะ เอเปกพาร์ค โอเค แต่แบบวิวว้าวมาก สวยมาก แต่ตอนเย็นเราไม่รู้นะคะว่าเราจะมาเดินเล่นหรือเปล่า เพราะว่าเราตั้งใจว่าตอนเย็นเนี้ยเราจะไปซาน อะไรนะซานตามารีนา คาเฟ่ โอเค แล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะกับ เอสเพก พาร์ค นะคะ เดินมาไกลพอสมควร ก็โอเคนะคะ คนไม่เยอะมาก เป็นเหมือนแบบ สวนสาธารณะ กลางกรุงอะไรประมาณเนี้ย นี่นะคะก็ เอเปกพาร์คนะคะ ALEC Park นะคะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ ที่คนมาเที่ยวเวียดนามต้องมาเช็คอินที่นี่นะคะ สถานที่จริงมันก็แบบห้อมล้อมไปด้วยแบบต้นไม้นะคะ ที่เขาปลูกเอาไว้ก็ดูร่มรื่นดีนะคะ เป็นเหมือนแบบว่า ไว้มานั่งเล่นพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ แล้วก็ติดกับ แม่น้ำด้วยนะคะ ไม่ไกลจากสะพานมังกรมากนะคะ ว่าจะไปโบสถ์สีชมพูต่อนะคะ สำหรับ APEC Park ก็ อืม มันก็เหมือนแบบไม่ค่อยมีอะไรมาก มันให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นสวนสาธารณะ ที่มันมีแบบว่า เออ แลนด์มาร์คที่เหมาะกับการถ่ายรูปนะคะ แต่แบบ เราก็ไม่ค่อยใช่สายแบบ มาถ่ายรูป ขนาดนั้นอะ ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวจะไปโบสถ์สีชมพูต่อดีกว่า ไม่แปลกนะคะว่าทำไมเราเห็น ร้านริมฝั่งแม่น้ำแบบเปิดเพลงเกาหลีนะคะ เพราะว่าคนเกาหลีนิยมมาเที่ยวเวียดนามกันมากๆเลยนะคะ เพลงนี้ คุณคุณใครร้อง น่าจะเป็น Big Bang โอ้ วิวดีมาก นี่ถ้าเป็นตอนเย็นนี่คือแบบ คงร่มรื่นมาก โบสถ์สีชมพูเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะคะ ที่มาดานังก็ต้องมาแวะที่นี่ด้วย นี่นะคะเขาก็จะมี เวลาบอกเลยนะคะว่า เนี่ยมีภาษาเกาหลีด้วยแสดงว่าคนเกาหลีต้องมาเที่ยวที่นี่เยอะแน่ๆเลย เที่ยวที่เวียดนาม นี่นะคะมีภาษาเกาหลีด้วย อันนี้เป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เป็นเวลาเปิด เขาจะเป็นช่วงเที่ยง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ที่ว่าเขาจะปิดช่วงนี้ คนเยอะอยู่นะคะ จะว่าไป มันไม่มีอะไรมาก มันเป็นแค่เหมือนแบบจุดแลนด์มาร์คของการถ่ายรูป เข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เขาให้เราอยู่แต่แบบรอบนอก เท่านั้น เราไม่รู้นะคะว่าข้างหลังเขาแบบเขาติดเอาไว้ทำไม แดดตอนบ่ายสองโมงกว่า ร้อนมาก ร้อนแบบร้อน ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ แบบทัวร์แบบเหมือนทัวร์ลงอ่ะ โอ้โห แล้วมีแต่คนเกาหลี แล้วว่าเราจะเอ่อ กลับไปที่โรงแรมนะคะ จะกลับไปเช็คอินนะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าแล้ว แล้วก็รู้สึกแบบเหนื่อยด้วยนะคะ เพลียมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาหาดูของที่ระลึกนะคะ พอดีว่าเดินผ่านมาแล้วเจอตลาดนี้โดยบังเอิญ เห็นคนเยอะก็เลยเดินเข้ามาว่าจะหา ซื้อของที่ระลึกกลับไปนะคะ ไหนๆก็มาถึงดานังแล้ว ของเยอะมากอะ จนแบบ คิดว่าน่าจะเลือกเดินดูก่อนแล้วก็ค่อยมาดูว่าจะซื้ออะไรไปดี ของมันเยอะจนแบบ อืม แต่อยากได้เป็นแนวแบบโปสการ์ด Like this how much?
Ten thousand. Ten thousand.
Five five thousand.
Ten. Ten eleven.
Oh, ten thousand. Thank you. ไม่รู้จะซื้ออะไรมันเยอะไปหมด อันนี้ก็ดี Like this how much?
One hundred. One hundred for six. How much you want?
Thank you. จะบอกว่า เมื่อกี้นะคะวุ่นวายมาก เพราะด้วยความที่มันเป็นแบบว่าสำหรับซื้อของที่ระลึกอะ คนเยอะมากจนโอเคก็เลยรู้สึกว่า เดี๋ยวรอไปดูตอนไปฮอยอันดีกว่า เมืองไปอ่าถ้าฮอยอันนี่ตรงเมืองเก่าอะค่ะ น่าจะมีแบบว่าพวกของที่ระลึกให้เลือกเยอะกว่านี้ โอ้ร้านนี้สวยดี โอเค ตอนนี้คือเหนื่อยมาก ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปก็ถึงที่พักแล้วค่ะ เดี๋ยวจะว่าจะพักสักชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวสักหน่อยนะคะ เพราะวันนี้เดินทางทั้งวันเลย เดี๋ยวว่าจะไปซอนตามารีน่านะคะ และนี่ก็เป็นโฮสเทลนะคะที่เราพักคือ เขาก็จะมีไปเป็นสองเตียง ก็มีผ้าม่านเลื่อนปิดได้ อันนี้เป็นช่องเก็บของ